เรือนไมล์ Isuzu D-Max ของคุณพี่ทวีศักดิ์นำมาซ่อมหน้าร้าน ด้วยอาการเข็มใช้งานไม่ได้
จ่ายแรงดันไฟก่อนที่จะซ่อมสรุปได้ว่าเข็มไม่สวิง
ปิดสวิตช์กุญแจและเปิดใหม่ เข็มก็ไม่กวาดเลขขึ้นทริป เอ บี พร้อมกันทำการถอดเมนบอร์ดออกมาแล้ว จ่ายไฟแบตมีไฟติดค้างรีดีอยู่เกือบทุกหลอดมากที่ให้ดูแล้วนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจวัดไฟแรงดันไฟ แรงดันไฟหลักเข้าปกติ วัดแรงดันไฟที่เกจวัดรอบเครื่องยนต์ และเกจความเร็วของระยะทาง เกจความร้อน และเกจน้ำมันสรุปได้ว่าไฟตกไปทุกเกจเราจะทำการไล่ระบบไฟเมนบอร์ดใหม่ เปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวที่เสื่อมแล้ว เปิดสวิตช์ไฟแบตไม่มีไฟติดค้าง เปิดสวิตช์กุญแจ ไฟมาเป็นสเต็ปรุ่นนี้จะไม่มีไฟสีฟ้านะครับ ได้ทำการ adjust เข็มให้เสร็จเรียบร้อย เลขสะสมไม่ขาด ความร้อนกึ่งหนึ่ง น้ำมันกึ่งหนึ่ง ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า โดยเฉลี่ย วัดรอบเครื่องยนต์อยู่ที่ สามพัน รอบโดยประมาณ ปิดสวิตช์กุญแจและเปิดใหม่ เข็มต้องกวาดทุกเข็ม เลขสะสมยังอยู่คงเดิม ทริป A และทริป B ก็แยกกันแล้ว มีไฟสีเหลืองของเข็มน้ำมันติดค้าง test เข็มน้ำมันและเข็มความร้อน ปิดสวิตช์กุญแจและบายพาสวงจร เปิดสวิตช์กุญแจใหม่ เข็มจะต้องขึ้นสุดสเกล และเมื่อตัดสวิตช์บายพาสออก เข็มจะต้องลงสุดสเกล และน้ำมันก็ต้องเหลือ สรุปได้ว่าเข็มน้ำมันและเข็มความร้อนใช้งานได้ปกติ ขั้นตอนถัดไปเราจะ test เข็มวัดรอบเครื่องยนต์และเข็มความเร็ว ปล่อยสัญญาณไป เมื่อเข็มความเร็วทำงาน เลขสะสมระยะทางก็ต้องเพิ่มตามไปด้วย สรุปได้ว่าเข็มวัดรอบและเข็มความเร็วเครื่องยนต์ใช้งานได้ปกติขอและเลขสะสมระยะทางก็ยังอยู่คงเดิม ปรับแสงลดแสงได้ปกติขอบคุณที่ใช้บริการ